แง่มสวัสดีค่ะนี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้อัพคลิปเลยประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยเพราะว่านี้เพิ่งมาถึงเชียงใหม่ค่ะ แบบมารับน้องอะไรอย่างนี้เลยมาก่อนเปิดเทอม คือเอาจริงๆแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่านี้ไม่มีเวลาอัพคลิปนะคะ แต่เป็นเพราะว่านี่รับน้องกลับมาเหนื่อยเลยขี้เกียจ <laughs> ก็แบบทำอะไรเสร็จก็แบบรีบนอนเลย เพราะว่าวันต่อไปก็ไปรับเงี้ยคือมันเพลีย ก็ ตอนนี้ได้เลิกอัพคลิปแล้วนะคะ เลิกนะคะ เลิกที่แบบเลิกที่มันแปลว่าชั่วโมงยามอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเลิกทำนะนั่นแหละ คือวันนี้นี่ได้ไปทำธุระที่ห้างเมย่ามาของเชียงใหม่ ก็เลยได้ไปเจอร้านร้านหนึ่งไปดูแบบรีวิวอะไรมาเขาบอกว่ามันดีมากๆ มันคือร้าน Moshi Moshi นั่นเองนะคะมันเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับพวกของญี่ปุ่นของใช้ของเล่นเครื่องเขียนอะไรเงี้ย เราไปเดินดูมาแบบราคาถูกเวอร์คุณภาพดีแบบ โอ้โห มีตังค์ไว้เท่าไหร่กระเป๋าฉีกอะจริงๆ คือของมันเริ่มต้นที่ 20 บาท แล้วมันน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างร้านกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Moshi Moshi กันแล้วนะคะ อยู่ชั้น 3 ค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เขาเอามาโชว์หน้าร้านนะคะ มีเยอะมากเป็นเซตสีดำ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีแฟ้ม มีสมุดโน้ต คือสมุดเนี่ยมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปค่ะเนี่ย พวกเนี้ยที่เห็นอะ 20-30 บาทเองเล่มหนึ่ง ถูกมาก นี่ก็จะเป็นโซนแก้วนะคะ เนี่ยใบละ 20 เอง นี่ก็พวกตุ๊กตากระเป๋าดินสอค่ะ เห็นแล้วแบบโอ้ยอยากได้เป็นเจ้าของมาก นี่ก็จะเป็นพวกหมอนนะคะ หมอนตุ๊กตา เริ่มต้นที่ตัวละประมาณ 120 ค่ะ แบบโอ้ถูกไปอีก นี่ค่ะบรรยากาศในร้าน แต่แดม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  นี่ก็เป็นของที่เราซื้อนะคะ 3 ชิ้นกำลังเดินไปที่เคาน์เตอร์ค่ะ นี่เคาน์เตอร์
เป็นไงคะได้เห็นบรรยากาศร้านไปแล้วคือมันน่ารักมากจริงๆ ใครมีโอกาสได้ไปเดินห้างเมย่านะคะ ก็อยู่ชั้น 3 ค่ะ อยู่ตรงทางบันไดเลื่อนเลยอะเข้าไปดูนะคะ รับรองว่าหมดจริงๆ <laughs> แต่ว่านี้งบน้อยค่ะ ก็เลยได้มาแค่ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู เราได้ไปซื้อมาแล้ว ถุงก็เป็นถุงพลาสติกเปล่าๆนะคะ นี่ได้ซื้อมา 3 อย่าง อย่างแรกคือนี่เป็นตะกร้าใส่ของนะคะ มันเขียนว่า relax and easy นี่ เอาไว้แบบใส่พวกวาชีเทปแบบพวกเทปกระดาษของญี่ปุ่นน่ะ ชอบสะสมเครื่องเขียนมากๆ อันนี้ได้มาในราคา 30 บาท ชิงแบบสวยดีไซน์เก๋มาก ชิ้นต่อไป ก็จะเป็นเหมือนกล่องเสียบดินสอนะคะ อันนี้ซื้อสีขาวมาให้มันตัดกับสีดำแบบจะใส่เข้าไปในเนี้ย สวย เขียนเหมือนกัน 30 บาท กล่องมันแบบพลาสติกแบบแข็งแรงทนทานอะนี่เราจะให้ดูตาร้านนี่ moshi Moshi เนี่ยเห็นไหม ไม่ซูมวะ ไม่ซูมอะไม่เป็นไร นั่นแหละ มันชื่อตา moshi Moshi และแล้วก็ถึงอย่างที่3ออกไปก่อน นี่ค่ะ เป็นกระดาษโน้ต เป็นลายแคนตัส หรือว่าเป็นต้นตะบองเพชรนะคะ เอ๊ะ เขาเรียกกระบองเพชรปะ นั่นแหละ ช่างมัน เรียกผิด นี่เป็นไงน่ารักมากเนี่ย 20 บาทเอง คือแบบ เห็นไหม เห็นความหนาของปึกไหม หนามาก แถมยังได้ตะกร้ามาอีกด้วย นี่นะคะ และนี่ก็เป็นใบเสร็จ นี่ 80 บาทจริงๆ หมดนี่ 3 อย่าง 80 บาท คือแบบพระเจ้าจอมันยอดมาก โอ้ยชอบมาก คือมันเป็นของญี่ปุ่นก็จริงนะคะ แต่ว่ามันผลิตจากจีน แต่ว่า มันก็ได้คุณภาพแบบสุดๆแต่ดูสิ 80 บาท 3 อย่าง My gosh คือเราเอาตังไปไม่พอแล้วขี้เกียจกดเงินไง ก็เลยเอามาแค่3อย่างก่อน เดี๋ยว คือจากมช.มันมีรถแดง เอ้ย มันมีรถฟรีจากมช.ไปเมย่าไง แล้วก็แบบจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราว่าง <laughs> เสร็จแน่ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มาเดินนะคะ อยากฝากซื้อก็บอกได้นะ แต่แบบอาจจะมีค่าหิ้วนิดหน่อยอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราแค่แบบ เอาของมารีวิวแบบมาโชว์ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างก็แค่นั้น ดูสิมันน่ารักมากเลย เราจะเอามาตกแต่งห้องกัน ห้องใหม่ของเราแบบอยู่ย้ายหอมาแล้ว พยายามจะไม่ทำให้รก เราอยากมีแบบโซนเครื่องเขียนอ่านหนังสือเก๋ๆแบบเหมือนใน IG ใน IG ในเฟซใน YouTube ที่เขาทำกันแบบเครื่องเขียนน่ารักน่ารักอะมันจะทำให้เรามีกำลังใจในการอ่านหนังสือเนาะ ดูสิเห็นไหมเป็นเซตเลย 80 บาท ก็ คราวหน้าเราจะไปซื้ออะไรกันหรือเรามีเครื่องเขียนอะไรมารีวิวแบบที่เราซื้อมาก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะ คลิปต่อไป ม่วนแน่ม่วนแน่ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ด้วยรักและห่วงใยด้วยน้ำใจจาก Niimagician